กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ลีโอไนดัสนะครับลงแข่งโอลิมปิก 3 ครั้งต่อมาก็คือ 160 ปีก่อนคริสตกาล 156 ปีก่อนคริสตกาล และก็ 152 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งจากการลงแข่งทั้ง 4 ครั้งติดต่อกันเนี่ยเขาก็วิ่งชนะแข่งทั้ง 3 ประเภทในการแข่งทั้ง 4 ครั้งด้วย นิว ดันแคนสันชี้ว่าเลโอไนดัสแห่งโรดเนี่ยคือชายคนเดียวในรอบหลายพันปีที่สามารถชนะ การแข่ง 12 รายการในการลงแข่งวิ่งทั้งหมด 4 ครั้ง ทั้งนี้เนี่ยนะฮะแม้การแข่งโอลิมปิกสมัยโบราณจะเป็นมหกรรมที่สำคัญของมนุษย์ยุคนั้น นะฮะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเช่นเดียวกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลือมาล้วนบ่งชี้ว่าไม่มีมอบรางวัลเป็นเงิน มีแต่เพียงเป็นช่อหรือว่าเป็นพวงลอเร็วนะครับ มอบให้เป็นเกียรติยศเท่านั้น ขณะที่บ้านเกิดเมืองนอนของผู้ชนะก็ต่างชื่นชมยกย่องแล้วก็มอบของขวัญให้กับผู้ชนะการแข่งขันโอลิมปิกเรียกได้ว่าผู้ชนะโอลิมปิกก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองของตัวเอง ทั้งนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชนะแข่งขันกีฬาระดับนี้ในสมัยโบราณมักไม่ต้องกลับมาทำงานเลี้ยงชีพอีก นะตัวอย่างหนึ่งของ เลโอไนดัสแห่งโรดเนี่ยจากข้อมูลของนิวดันแคนสันเนี่ยได้เล่าว่า ในงานเขียนของเขาในชีวิตภายหลังประสบความสำเร็จแล้วเลโอไนดัสแห่งโรดก็คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำคนอื่น ที่จะมาเป็นผู้ลงแข่งกีฬาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบที่บ้านพัก ซึ่งรัฐได้ออกทุนให้แล้วก็มีรายได้ประจำเดือนให้กับชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย ภายหลังเขาเสียชีวิตได้รับยกย่องเชิดชูนะครับแทบประหนึ่ง คือเป็นเทพเจ้าเลยนะก็เป็นความเชื่อของคนสมัยนั้น
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดเวลาครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ